สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอมี่จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ รอบๆหาดบางเสร่กันค่ะทุกคนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ สภาพอากาศวันนี้ที่บางเสร่ก็มีฝนปรอยๆนะคะทุกคนแล้วก็ ไม่มีแดดจัดเนาะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่ยังมองหาที่ท่องเที่ยวนะคะที่ไม่ไกลบ้านมากเท่าไหร่เนาะก็ลองมาเที่ยวที่บางเสร่ได้นะคะทุกคนบรรยากาศดีค่ะ
Go and have a look. The market.
ที่นี่ก็จะมีที่ให้นั่งดื่มนั่งทานอาหารสองข้างทางเลยนะคะทุกคนก็จะมีทั้งที่เป็น ร้านอาหารที่เป็นบาร์หรือว่าเป็นผับเนาะแล้วก็ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งชายทะเลค่ะทุกคนเขาจะมีร่มมากางเนาะแล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่ง รับประทานอาหารนั่งดื่มแล้วก็เล่นทะเลไปด้วยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ใครที่สะดวกเอารถมาเองก็ขับมานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาเปิดท้าย นั่งดื่มกันค่ะทุกคนหรือว่านั่งทานอาหาร มากันทั้งครอบครัวหรือว่าจะมากันเป็นคู่หวานแหววแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่สะดวกค่ะ หรือว่าใครที่ไม่มีรถมาเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถยนต์ให้เช่านะคะทุกคนสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ดูสินั่งทานอาหารนั่งดื่มกัน ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าของเล่นเด็กนะคะทุกคนห่วงยงห่วงยางมีครบนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องพักหรือว่าที่พักนั้นก็ทุกคนมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีทั้งบ้านเป็นหลังคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเช่านะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนใครที่สนใจก็ลองมาเที่ยวกันดูได้นะคะ วันนี้เอมี่ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะรู้เยอะรู้จริงต้องมาลองด้วยตัวเองค่ะ ตบท้ายด้วยของกินนะคะทุกคน เชื่อว่าถ้าใครชอบก็ลองมาชิมกันได้นะคะ ที่ตลาดนัดบางเสร่ค่ะทุกคน วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ